เนี่ยแม็กที่มีปีกอะ
โอเคพอค่ะ ครับเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอ้ยแล้วมีคนหนึ่งมาใครไม่รู้
เติ้ลทำอะไรวะเติ้ล
เข้าทันปะวะ
<coughs> ทำอะไรอะทำอะไรเล่นอะไร
ทันปะ
ทัน เออทันพอดีสี่คน
โอเคปะ
เออไม่เสียงใครสะท้อนวะ
แยก
เสียงใคร
ใช่ ผมพี่ชินโดนั่นแหละ
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ แพ็กน้ำแยกหาทางไปเองเดี๋ยวผมจะเดินตามหลัง
มา
หายยังฮัลโหล
อันนี้ให้ทำอะไรอ่ะอ๋อมีตะเกียงไฟฉายด้วย
แพ็กนำ
เติ้ลจะเล่นอะไรต่อ
อันนี้คือดวงวิญญาณ
แพ็กไปแพ็กต้องไปอ่ะ
เดินลงน้ำได้เหรอเดินตามทางไฟไปเรื่อยเลยใช่ไหม
ได้ได้ได้ ใช่ใช่ใช่
นะเติ้ล
วิ่งไหวไม่ได้ด้วย
ผมจะไม่บอกอะไร ผมจะไม่บอกอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ผมวิ่งเร็วไม่ได้ด้วย
เออวิ่งเร็วไม่ได้ด้วย ตอนนี้นะครับแล้วก็มาล่าท้าผี
ปิดเสียงดีกว่าว่ะกูไม่ชอบเปิดเสียงเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่แม่น้ำปิงนะครับกำลังข้ามฝั่งไปที่ชายแดนพม่า
ว้ากูกลัวเหรอ
ใช่ป่าวะ
<laughs> ไม่ใช่ ชายแดนลาว
โอเคอันนี้มันคืออะไรอะ มันคือปราสาทเหรอวะปราสาทญี่ปุ่นเหรอ
ปราสาทอะไรอะไรวะ
เขาเรียกว่าอะไรอะ
เติ้ลเดี๋ยวพี่มา
ปราสาท ช่างมัน
วังที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรวะ
เติ้ลอยู่ปะเนี่ย
เออช่างมาเถอะ
เติ้ล เดี๋ยวพี่มาเดี๋ยวพี่มา
พี่เข้าไป พี่ต้องนำ
มันมืดแปลกๆว่าเอ้ยติดอะไรอะ
โอเคอันนี้ นะ
อ๋อ ตกใจว่าติดอะไร ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาที่วังแห่งหนึ่งเฮ้ยไม่มีกูคนเดียววะ
อ๋อโอเค
เอาตกใจเลย
ปราสาทและขอบเขตเนี่ยเราอยู่ในปราสาทและขอบเขตเลย
แล้วตัวไอเกอร์มานั่งรถกระเช้าอะไร
<laughs> วิวแชร์วิวแชร์พี่
นั่งวีลแชร์นั่งวีลแชร์
ไอเกิร์ลเป็นคนแชร์ พี่นำพี่นำ
ได้เลยเดี๋ยวอาตมานำเองอะ
ไปเลย
โอ้วิ่งไหวก็ไม่ได้
เออต้องวิ่งไงจ้า
ต้องเดินไปต๊อกต๊อกต๊อกไป
ไปเลย ไปเลยพี่ไป
โอเค
ไปเลยพี่ไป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 เรื่อยๆไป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 
มืดจัด กูกลัวมันจะแบบแห่มันจะเดินแบบว่าตรงๆเนี่ย
ไปไป ไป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  ผมให้พี่หาทางเอาเองแล้วกัน ผมจะคอยเดินตามเพราะผมกลัวแล้วผมก็ไม่รู้ด้วย
โอ้โห
ผมกลัวผมก็ไม่รู้ด้วย
โอเค
เฮ้ยพี่เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้แล้วพี่ก็เนี่ยพี่อาร์มเคยบอกไว้อะ ตามผมมาก่อนพี่อาร์มเคยบอกว่าต้องท่องนะโมสามจบถึงจะผ่าน
โอเคนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเคผ่านแล้วพี่ไป
ไป
<laughs> เฮ้ยพี่อาร์มเคยบอกไว้พี่อาร์มเคยบอกไว้พี่อาร์มบอกผมไว้อย่างนี้
ไป กูทำสูตรตามมึงแล้วได้ไอสัตว์ โหเปิดประตูหลายชั้นเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วเหมือนมีอะไรกำลังมาเหมือนมีอะไรกำลังมา ได้ยินไหมครับทุกคนได้ยินไหมครับทุกคน แป๊บนึงกูหัน
ต้นไม้ช่วยผมนะ
อ้าวอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ
ไม่อยู่แล้ว
เหี้ยเสียงยังรอดเลย
มาสคอตมาสคอตพี่มีโคตรเสียงแหกปาก
เสียงยังรอดเลย
มาสคอต
โอเคคนแก่นำแล้ววิวแชร์
ใครนะ
พี่ไปก่อนเลยพี่
อันนี้คือประตูอะไรอะ
พี่ไปก่อนเลย คนหลอนน่ะ
แบบนะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ยอะไรอะที่นอนอะไรวะอ๋อตกใจเลย ไปเรากำลังย่องไปเรื่อยๆ
หันหลังดิ หันหลังหันหลัง
พี่ไม่ไป
ฟุกเราอย่าไป ฟุกเราอย่าไปกรีดดิฟุกเราเล่นมาก่อนนะฟุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไฟแฝงแบบ
ฮะ
เราอย่าไปกรีดดิฟุก
โอเคถึงลิฟต์ละใช่ปะใช่ลิฟต์ไหม
อ๋อนี่เราใส่ พี่ไม่อันนี้
แป๊บนะมันต้องให้หาอะไรแน่เลยเนี่ย
มันให้หาเลข พี่จะหาเองหรือให้ผมบอก
เดี๋ยวหาเองเดี๋ยวหาเอง
โอเคพี่ไปหาเองไป มันต้องย้อนกลับออกไปหา
ไอ้ฟุกจำได้เหรอฟุก
มันเป็นรหัสเหรอรหัสใช่ปะ
ใช่ก็ใส่ ใช่มันน่าจะซ้ำอยู่แล้วผมก็ไอ้นี่ผมใส่มั่วๆไปก่อนแป๊บนึง มันไม่ออกให้ผม เออพี่แม็ก
มันเป็นรหัสใช่ปะรหัสเฮ้ยแม็กช่วยหารหัสหน่อย
แม็ก แม็ก
ตัวเลขอะ แม็กยังไม่เคยเล่นดีกว่าต้องให้แม็กช่วย
อยู่ตรงไหนบ้างอะ
ต้องเดินหาก่อน
เดินหากันเดินหากัน
ลุงเขาบอกว่ามันไม่ใช่ทางเดิมพี่มันต้องหาชั้นนี้แหละ
อ้าว
บอกไว้ก่อน
เดี๋ยวนะประตูนี้ยังไม่เคยมา
เดินหา
โอ้แล้วไฟมันเห็นน้อยจัดอะ
อ้าพี่
อะไรปุ๊ก
พี่ทำไมเฮ้ยในตู้
เอ้ย
ในตู้พี่
อะไร
เออนี่ไงโค้ดอันนี้แหละพี่
นี่ไง
ใช่
แล้วอะไรอะต้องทำไง
จำ ถ่ายรูปไว้หรือจำไว้ก็ได้
มันเป็นภาษาจีนเนี่ยนะเอ้ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะกูจะรู้ไหมเนี่ย
พี่จะจำไว้ไหมล่ะ ไม่เป็นตัวเลข
ล่ะ
ใช่
พี่ก็จำขีดขีดดิ
เฮ้ยหัวอย่าบังดิหัวอย่าบังดิเดินออกมาก่อน
3 ขีด 1
873มาสักอย่าง888739วะ
โอเคแป๊บนึงนะจำนับขีดกัน1 2 3 4อ๋อนี่เยอะเยอะ ไอสัตว์ กูถ่ายรูปไว้ดีกว่า
3
873
ขีด2ขีด1ขีด
1ขีด 2 ขีด
แล้วก็ตัวที
อันเนี้ย4
เดี๋ยวโอเครู้แล้ว
7 อันนี้4 9
1ขีด 2ขีด1ขีด
873
1 ขีด
8 8739
2ขีด แล้วก็เลข7แล้วก็ตัวที1ขีด2ขีดเลข7ตัวที
8 7
ไป1ขีด2ขีดเลข7ตัวที
1ขีด
เราอ่านภาษาญี่ปุ่นเขาว่า1ขีด2ขีด
<chuckles> 1ขีด 2ขีดแล้วก็เลข7แล้วก็ตัวที
<laughs> ตัวที เออ
เจ้าของภาษามาโอ้โห
เป็นไง <laughs>
1 ขีด 2 ขีดพี่1 ขีด 2 ขีดแล้วก็เลข7
เออ
แล้วก็ตัวที
แล้วก็ตัวที แล้วมันจะเปิดยังไงใช้ใส่รหัสยังไงก็ไม่รู้
ก็ใส่ไงพี่ก็ดูตาม
ไหนมันขึ้นอะไรไม่รู้อะ
อะไร มันมีพี่กดไปนี่ดิไอตรงไอเนี่ย
ตรงไหนวะ
อ๋อนี่ไง
ไหน
ใส่ไอตรงมุมห้องเนี่ยทางซ้ายอ่ะตรงกรประชูทางซ้ายอ่ะ
ตรงรูปมืออะ
พี่
กดแล้วไม่
เลขอะไรเลขอะไร
เออ
เห็นได้เลย
ห้องอะไร
พี่ใส่ผิดเปล่าใส่ดีๆดิ
กดอะไรอะมัน
ใส่ตามอ่ะ
ใส่ได้
ไม่มีอะไรให้กดเลย
ห้องอะไรห้องอะไร
ของพี่ไม่เห็นขึ้นเลยวะ
ต้องแม็กบังอ่ะ
เออปีกบังวะ
ผมกดได้แล้ว สามอะไรอ่ะ
1 ขีด 2 ขีด เลข7แล้วก็ตัวที
ผมจำได้เนี่ยผมจำได้
แต่ออกไปก่อนด้วยทำไมพี่กดไม่ได้วะทำไมไม่มีอะไรขึ้นวะ
มันต้องเป็นมือเปล่าพี่
แม็กออกดิ แม็กออกแม็กออก
พี่
เราต้องมือเปล่าโอเค
เออมือเปล่า
1 ขีด
พี่ใส่ดิพี่จำ1 ขีด
แป๊บนะ
2 ขีดเลข7 ตัวที
ผิดละผิดละผิดละแป๊บนะไอ้เหี้ยไม่มีอ่ะโอเคเจอละ1 ขีด 2 ขีดเลข7ตัวที อ่ะเป็นไง เรียนภาษาญี่ปุ่นมา
เอาแสลง เอาแสลงแสลงเอาแสลงแสลง แล้ววิ่งกลับไปงัดตรงนั้นอ่ะ
เก็บไม่เห็นได้เลย โอเคได้ละห้องกดคลิก
ผมคอยถือไฟให้ ยังทำทุกอย่าง
โอ้ยถ้ามาคนเดียวนี่มันก็มืดดิวะ ไม่มีใครถือไฟ อ๋อมันในนี่ได้นี่หว่าสลับ หน้าตรงนี้ใช่ปะ
เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วเหรอพี่
โอเค
ไปพี่ไป พี่ต้องน้ำดิ
เริ่มหลอนแล้ว
อ้าววนมาที่เดิม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ท่องนะโมสามจบอีกรอบ
<laughs>
มีไง
อันนี้อะไรอ่ะโอ้ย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 พี่อยู่ข้างหลังเฮ้ยพี่อยู่ข้างหลัง
พี่นำไปพี่นำ
ไอ้เหี้ยผ่านมาเจอพอดีเลยเฮ้ยน้ำอะไรวะ น้ำหมักปลาเชงกำลังแตก
เฮียโคตรน่ากลัวเลย
อุ้ย
มุมห้องช่วยผมได้เว้ย เออ
แล้วนะตรงนี้ก็ทางตรงไปใช่ไหม
นี่ หมุนตัวพี่ใจชนะ
ปีกไอ้แม็กแม่งบังอะปีกไอ้แม็กแม่งใหญ่เกินเนี่ย
ถอดออกเลยนะ
ไอ้
เติ้ลอยู่ปะเติ้ล
ผมไม่ได้ไม่หลอนไงปีกผมใหญ่
อันนี้อ๋อทางนี้มันจะเป็นทางห้องใส่รหัสเหมือนเดิม
เสียงตุบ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  โอ้ยโอ้
อุ้ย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 เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ย เฮียแวบแวบไอ้ตัดดีนะพี่หันหน้ากลับมาก่อนอะ
ได้ยินพี่ปะ
ได้ยินครับ
เอ้ย
อ้าว
อันนี้ก็ใส่รหัสเหมือนเดิมพี่
รหัสแบบเดิมใช่ไหมต้องไปหารหัส
เติ้ลเล่นอะไรเติ้ล
ใช่ ถ้าอันนี้เดี๋ยวโอเคพี่น่าจะเข้าใจเองแหละ
โอเค ก็คือภาษาญี่ปุ่นนั่นเหมือนเดิม
เฮ้ยอยู่กับเพื่อนไม่ต้องกลัว
พี่ไอ
หืม
รหัสไอตรงนั้นอ่ะมันจะไอตรงที่พี่เขียนมันจะเป็นเลข1 ถึง 0นะ1 2 3อ่ะ
อ่า อ่า
เรียงใช่ไหม แล้วไอตรงที่พี่จะไปอ่ะเดี๋ยวพี่ก็รู้เองแหละว่าเป็นไงแล้วพี่ก็ต้อง
อ๋อ
อืม พี่ก็รู้ ทางนี้ดิ
เดี๋ยวนะมืดเกิน
เชี่ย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 
มันจะมีอะไรโผล่มาไหมเนี่ยไม่มีนะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้พี่ดูในตู้ดิ
ไอ้เหี้ย
ดูในตู้ดูในตู้ เนี่ย
เฮ้ย
มันกลับหัวด้วย
เฮ้ย
มุมห้องมุมห้องพี่ดูมุมห้องดิ
แม็กออกมาก่อนดิปีกบัง
เนี่ยพี่ดูเนี่ยพี่ดูนี่
โอ้ย ไม่ได้แดกหรอกไอ้เหี้ยเลยเหี้ย
พี่ถ่ายรูปพี่ต้องถ่ายรูปแล้วกลับหัวมันเว้ยหรือถ้าพี่เก่งพอไปไกลนี่พี่ก็บวกเลข
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไปถอยออกมาก่อนดิถอยมาก่อนดิ อ้าวแล้วนี้เลขอะไรอ๋อมันให้กดตัวเลขใช่ป่ะมันให้บวกเหรอ
หนึ่ง
ใช่มันให้บวกแล้วพี่ก็ไปจิ้มเอาอะ
แป๊บนะผมขอตีลังกาดูกันแป๊บนึง
หนึ่ง อันนี้เป็นเจ็ด
3 บวก 5เป็น8 8 7
เดี๋ยวผมบอกเลยนะอันแรก
8 7 4 8 7 4 9ใช่ป่ะ
อะไร 8749ถูกต้อง
เออ8749ไป ไอ้เหี้ยทำไมเสียงเหมือนผีตามมาเลยวะ
ก็เดินไปสิ ผมไม่เอาขออยู่ตรงกลางก็พอ
แป๊บนะทำไมไฟกูไม่สว่างเลยวะรู้สึกไฟมันไม่สว่าง
ไปดิไปพี่พี่พี่ไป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 
8749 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
พอแล้วพอแล้ว 8749
8749
อ้าวแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยไหนคือภาษาไทย
8 พี่ก็นับเอาดิ8 7
อ๋อมันเรียงเลยใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8
ใช่ แล้วดิ พี่ต้องนับอีกเหรอพี่
7 4
เนี่ยผมพี่ผมเปิดประตูให้
9
แปดเจ็ดสี่
แล้ว
ได้ละ
เก้าอ่ะ
นำไป ไม่มีผีเชื่อผมได้พี่อาร์มก็บอกผมมาอย่างนี้แหละมันไม่มีผี
กูไม่ใช่แล้ว
พี่อาร์มมาบอกผมมาอย่างนี้นะ
กูเตรียมตัวตกใจก่อนเลยแป๊บนึง กูต้องมีแน่
พี่อาร์มบอกพี่อาร์ม
เสียงเงียบๆไปเนี่ย
<chuckles> พี่อาร์มบอกผมมาพี่อาร์มบอกผมมาพี่อาร์มบอกผมมามันไม่มี
กูว่าแล้วเสียงเงียบๆเนี่ยมีแน่นอนไอสัตว์ไอแม็กนำดิ
พี่อาร์มบอกผมมามันไม่มีผี
ไม่เป็นไร เดี๋ยวอาตมานำเองครับโยมโยมทั้งหลายก็ลูกๆหลานๆก็อยู่หลังอาตมานะครับเดินตามพระหมาไม่กัด ผีไม่หลอกด้วย เดินตามอาตมาผีไม่กัดเอ๊ะ
อันนี้ วิ่งหนีผี พี่อาร์มบอกไว้ว่าห้ามถือ
อันนี้เดิน ตามโอ้โหเจอแล้วเจอผีแล้วเจอผีแล้ว
ไฟ พี่อาร์มบอกห้ามถือไฟไม่งั้นผีจะเห็น
ล่ะ
ใช่ อันพี่อยากหรือพี่จะหาเองว่าด่านนี้ทำไงหรือจะให้ผมบอก
มันต้องหาทางออกเหรอว่าไง
ใช่พี่ต้องไปเอา
ก็เล่นไปพร้อมๆกันดิ
ต้องเดินตามไฟไงโอ้เฮ้ยผีหมาผีหมาเห็นปะ
เล่นไปพร้อมกันเลย
เห็นปะ ดับไฟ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 
ดับไฟ
ดับไฟโอ้ย เหี้ยแตก
ไอ้เกอร์ไอ้เกอร์ไอ้เกอร์เกอร์เกอร์ไม่ทิ้งกูไม่ได้ไอ้เกอร์
แตกแตกแล้วไอ้เหี้ย
ผมรอดว่ะ
โอ้ยไม่มืดอะแป๊บนะอ๋อวนกลับไปที่เดิมเลย
ซีดอ๋อซีด
ไอ้ห่า
แป๊บนึงคือมันต้องหาทางออกใช่ปะ
ดอกไฟไม่ออก
หรือว่ามันต้องให้หาภารกิจอะไร
ใช่
แค่หาทางออกถูกปะ
มันจะเป็นภารกิจ
เอ้ยวนกลับมาที่เดิมเอาไปเดินตรงไปทางนู้น เดินผิดทาง
ทางนี้พี่ทางนี้
<laughs> ไอ้มันวิ่งไหวก็ไม่ได้
ก้มหน้าไม่ได้วะ
พี่จะให้ผมบอกไหมว่ามันได้ทำอะไร
อุ้ยอะไรขึ้นอ่ะ
จะบอกไหม
อ่ะบอกมาก็ได้บอกมาก็ได้
มันให้ไปหา
เอาไม่ต้อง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  ไอ้เกอร์บอกไม่ต้อง
เอ้ย
อ่ะเดี๋ยวผมบอกอ่ะเดี๋ยว
มันให้ไปหา มันให้ไปหาอะไรสักอย่างเมื่อกี้ไอ้ฟุกหลุดไปแล้ว
เอา มันให้ไปหาของเว้ยมันให้ไปหาของ
อ๋อแค่ของใช่ปะ
แล้วก็เอา
โอเคโอเค
มันให้ไปหาของแล้วก็เอาไปใส่
แค่หาของแค่นั้นใช่ไหมโอเค
ที่แผ่น หาของเอาไปแล้วก็เอาไปใส่
หาของ แต่จริงไงไอ้แล้วถ้าคนมันไม่รู้มันจะรู้ได้ไงว่าต้องไปหาของวะถ้าคนแบบไม่เคยเล่นอ่ะมันมีให้อ่านเหรอ
แล้วพี่ก็เดินเล่นไปเดี๋ยวพี่ก็รู้เอง
ใช่มันมีให้อ่าน
อ๋อมันมีให้อ่านใช่ปะ
ว่ามันเป็นยังไง พี่ก็เดินเล่นดูดิ
แต่
แต่กูอ่านไม่ออก
พี่ก็รู้
แต่กูเจอผีแล้วเดี๋ยวก่อนนะ หาของ
แต่เข้าบ้าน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 
ไม่พี่คือตอนเข้ามามันจะมีเขียนอยู่ สีขาวๆอะตัวเล็ก
อ๋อ
เข้าบ้าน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 
เออแต่เราไม่ได้อ่านไงอ่านไปก็อ่านไม่ออก
ๆมันมาโคตรไวเลยซับไตเติลมันอะ
นี่แก้ปริศนาได้แก้เองเกอร์บอกเลยว่าอัจฉริยะมาก ที่ไม่โดนว่ะ
ไหนอันนี้ให้ทำอะไรเนี่ย
แก้มันให้จิ้มจิ้มหมุนหมุนนะพี่ผมเหลือให้พี่หมุนนึงอ่ะพี่หมุนให้มันตรง
อะไรวะ
วะ
เฮ้ยเห็นน่ะ
เฮ้ยอะไร
หมุนมัน
อะไรมา
หมุนมันพี่หมุนหมุนหมุนให้มันเป็นสีขาวไอ้ดำๆอ่ะแท่งดำๆอ่ะหมุนดิ
หมุนอะไรก็ไม่รู้
เร็วเมื่อกี้เห็นแวบๆ
หมุนไงวะมันคลิกไม่ได้เลยอ๋อต้องถอดมือก่อนวะ
หมุนดิ
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมันหมุนไงวะ
อะไรอะไร
มันหมุนไม่ได้มันหมุนอะไรมันให้กดอะไรเนี่ยคลิกอะไร
มันให้กดคลิกมันให้กดคลิกที่แท่งดำเออ
อ๋อได้ละ
มาแล้ว
เอาดะ อะไรอะไรมาแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ
โอเคได้ดาบแล้ว
เย้
อะไรอะ
เออล่ะพี่หาของแล้วพี่ก็ต้องเอาไปทำใส่แท่น
แท่น
หาเอาเองหาเอาเองแล้วกันผมปล่อยพี่ไปคนเดียว
โอเคเดี๋ยวพี่ไปโอ้ผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาเว้ยน้อง
เข้าบ้าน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 
แล้วหนึ่งผีมันเข้ามาในบ้านไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวพี่ออกไป ญาติโยมอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวอาตมาออกไปเองนะครับ
อาตมาแตกอาตมาแตก
มันมาแกมาแกมาแก เดี๋ยวต้องดูลายก่อนว่ามันวิ่งยังไง แต่มันมองไม่เห็นหรอ
ไอ้ขี้
ปิดไฟใช่ปะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
เราคอยสอดแนมอยู่ด้านนอกว่ะ
มันมาโคตรเร็วอ่ะ
ผีอยู่ไหนวะ
แต่ผีมันไวจังวะ
เร็วไป
ถ้าแอบหลังต้นไม้ไปมันจะเห็นไหมวะ
เห็นดิมันเป็นบอทนะ ถ้าออกไปกันดีกว่าเปล่า ถ้าพี่ตายเอ้ยเดี๋ยวรอพี่แอ๊กตายก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเห็นแวบๆพี่ นั่นไงพี่
เดี๋ยวรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวรอพี่เดี๋ยวรอพี่แอ๊กตายแล้วค่อยออก
แอบหลังต้นไม้ก่อน หาแท่นนั่นก่อนมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยแอคพี่แอคมันมามันมา
โอ้เจอแล้วเจอแล้วใช่ป่าวะ เจอแล้ว
โอ้ย
มาออกไปกันวะ ผีอยู่ด้านหน้าวะ
ใช่ป่าวะเนี่ยเออน่าจะใช่
อ๋อมันมาไม่ถึงเว้ย
อันนี้มันคือนี่แหละน่าจะใช่ อ่ะแล้วไงต่อวะเฮ้ย
แล้วพี่ก็ต้อง
เฮ้ยเสียงอะไร
แล้วพี่ก็ต้อง ออกไปหาประตูอะ
พี่โดนหลอกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาดาบมาวางแล้วแล้วไงต่อหาประตู
หาประตูทางออก
โอ้ยผีผีผีไอ้เหี้ยแอบหลังศาลเจ้าก่อนแป๊บนึง
ไม่ใช่ ประตู ประตูอันใหม่นะประตูอันใหม่
เอาตัวใหม่ใช่ไหมแอบหลังศาลกันไปละ ไปแล้วไปละ
เราเดินเลาะอ่ะ อย่าถือคบไฟอย่าถือคบไฟ
เฮ้ยมันมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ถ้าแอบหลังศาลเจ้ามันจะเห็นปะเนี่ย
อย่าถือโคมไฟอย่าถือโคมไฟ
โอเค
ไอถือดาบไว้แล้วเอาฟันผีนะ
ไปแล้วไปแล้ว
ถือดาบเอาเอ้ยผีมาว่ะ
ใช่เหรอ ดาบพี่เอาไปวางแล้วฟันพี่ไม่ได้เหรอ
มายังมายัง
ผม พูดเล่นผมพูดเล่น
เอาแล้ว
เจอแบกละ
น่าจะไม่มีแล้วล่ะ หาประตูกัน ถ้าประตูถ้าพี่จำไม่ผิดอาจจะอยู่ตรงกลางเดี๋ยวพี่ขอเดินวนๆหน่อย
ถูกว่า
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วอ๋อเดินมาก็เดินอ้อมมาเลยไม่ต้องไปเดินตรงกลางเดินริมริม ริมริมขอบ
ใช่ ผีมันไม่ค่อยมาริม
โอเคพี่เจอประตูแล้ว
เพราะอะไรไม่เจอเลยว่ะ
โอ้ยโอ้ย ตกน้ำโอเคผ่านแล้ว